เดี๋ยวเขาหาว่ามึง toxic โดนแบนอีก
toxic เหรอเราเหรอ toxic เหรอเย็ดคนอื่นเหรอ toxic เหรอ
ลงเพลงไม่ได้อ่ะ
แล้วตอนนี้
ใครมันจอดรถ
เอ้ยเรา7 วันได้ไหมล่ะเดี๋ยวเปิดให้แม่งเปิดไม่ได้ แต่ทีนี้ไม่มีของเทอ่ะ
ดูบรรสามีคนด้วย
มันโดนแบนอ่ะไอ้รหัสนั้นน่ะแม่ง
ตายไปแล้ว
พี่อาร์ต
มาเนี่ยนั่นน่ะ
ไม่รู้งอใครอ่ะวอโซนอ่ะ
มันบั๊กนิดหน่อยโดนจับขึงให้ดึงหมอยตาย บางไปยางไอ้อาร์ม
ว่าขึ้นไม่ได้
ไอ้อาร์มไอ้บนไอ้บน
เดี๋ยวคือขี่นี่
ข้าวผู้หญิงแถวนี้กันดีกว่า
ขี่ยองหัว
ใครเขาดึงวะ
ใครเขาทำอะไรมาทอด
อาร์มยังไม่กดโดนแบนเลย
เอาสักใหม่ไม่ได้เลยดิกลัวเฮียอะไรอ่ะ
อันนึง
ใครตายเนี่ย
คนตายคนตาย
หนึ่งยังไงวะ
ช้าช่วยเข็นดิ
ไม่ช่วยอยู่เนี่ย
ไอ้ชามึงอย่าเลี้ยวกูเลี้ยวเอง
มึงอย่าเลี้ยว
กูยังไม่ทันเลี้ยวเอง
มึงอย่า
เดียวกูเดี๋ยวกูก็รอให้ชา
มึงอย่า
เร็วๆดิมึงช่วยเข็นดีนรก ฟังหน่อย
ไม่หยุดไม่หยุด
เปิดอะไรเนี่ย
แล้วใครเขาดึงวะเฮ้ยแค่เขียนว่าก่อนนั้นนะ
เลี้ยวไหนอะ
แล้วใครเปิดเหี้ยอะไร
กูไปแล้ว กูไปแล้ว
กูก็ไปละกูไม่เกี่ยวละ
กูไม่รู้กูไม่เกี่ยว
เพื่อใช้ไอ้ Steam เก่าถึงจะเปิดที่เฮียนี่ได้ไอ้สัสเอ้ย แม่งซื้อไว้แล้วถ่าย Steam นู้นเดินแบนไอ้สัสเอ้ยเอา มีใครเล่น PUBG แท้ไหม
ไม่เล่นมันเทพเกินไป
ไม่มีตังค์ใครไปว่ายน้ำไอ้เด้อ
ถูกต้องกูไม่มีตังค์
ผู้หญิงถอดเสื้อผ้าด้วยครับอาบน้ำมันจะเปียกครับ
ไอหนึ่งโลกจิตนาฮีคาทิ้งแม่งเลย
โอ้ยเหี้ยเลย
พี่เล่นกับใครเล่นกับคนในเมืองครับผม แล้วก็เพื่อนครับ พี่ต้าครับผมสวัสดีครับโนหนึ่ง
ไม่ปอยุทธ
ไอ้อยู่เชียงรายอะครับ
ใช่
ปอยุทธค่ะอยู่ที่คุณค่ะ
พี่ปอยอยู่ชนพี่ปอยอยู่โคราชไม่ใช่เหรอ
โคราชกูรู้อะไร
อยู่อำเภออะไรอะ
อะไรนะ
อำเภอประยุทธ์
จังหวัดใจอ่ะ
วีนา
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์
แล้วก็
ประยุทธ์จังหวัดปรินา ปารีนาครับปารีนาครับปารีนาครับปารีนา
ฟังคำแนะนำมึงดิ
ต้องขึ้นต้นด้วยปอป่า
มึงทำไม่ถูก
เอาไปไหนอะน่ะ
ต่อด้วยประวิตร
ประยุทธ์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 
ใครมัน
เออใจเย็นใจเย็น นี่เล่นของสูงกันเว้ย
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์มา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 
เฮ้ยเบา เบา เบาเบาขอร้อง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 
ประยุทธ์
ไอ้พวกนี้เล่นของสูงกันเว้ย
ประยุทธ์มา ประยุทธ์มา ประยุทธ์มาประยุทธ์มา ประยุทธ์มา
กูนับหนีแล้ว
ประยุทธ์มา
เสร็จละ เออ
เอาพี่อาร์ต ไม่ไปเล่นกับพวกเขาอ่ะ
เล่นอะไร
น่ะเขายืน
ลุงตู่มาลุงตู่มา กลับเร็วกลับเร็วลุงตู่มา
เอ้า
ตบกูหน่อยตบกูหน่อย
หายไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้พี่อาร์ต
อ้าว
ตบกูหน่อยเออ
ไอ้เหี้ยรถบังเยสติไอ้เหี้ยรถบังไว้ยังวะ
ใครไม่ยืนอะไร
จะ 600,000 แล้วนะเองแต่งเนี่ย
เอาตัวอะไร
ไอ้ต้า
อี
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีขนาดมีอยู่100,000 เหลืออยู่ 1,000
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วมึงบักเก่งไปนะบางทีอะ
มันกดยังไงอ่ะมันทำยังไงเลยตรงเนี้ย มันทำยังไง ไม่บอกหน่อยเคยเห็นเขาทำกันอยู่เอ้ย
เดี๋ยวครับ
ให้บอกกูหน่อยนี่ทำไงวะ ให้บอกกูหน่อย
ไม่สองคนเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
แคมอยู่ร้านขายรถมาแล้วมาดิ
อยู่ไหนอะเดี๋ยวไปรับอยู่ไหนอะ
กดอะไรอย่าเล่น
ร้านขายรถร้านขายรถ
บอกได้อย่าเล่น
รออีกพักหนึ่งอะเดี๋ยวไป
อะไรนะ
นั่งนั่งนั่งกินข้าวไปก่อนนั่งกินข้าวก่อนนะ
ร้านขายรถร้านขายรถมารับหน่อย มอไซค์แรงๆต้องเติมกี่บาทวะ รับหน่อย
เออ
เฮ้ย จอดมาจอดอะไรเงี้ย
โอ้ขอโทษขอโทษครับ
ไอ้ต้าทำอะไรเนี่ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหพี่ผมขอโทษ
toxic เลยนะ
โอ้โหขอโทษ
ทำไรพี่ทำไรไม่ใครทำไร
เขาจะอุ้มกูไปฆ่าไอ้ฟุก
ตามไป
ใคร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 จะกล้าพี่หัวสีเขียวครับ
โอเค
เอาจะเอาปะล่ะต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้ว